สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาปลูก ไม้ประดับกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ปลูกในกระถางนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง ปรับสภาพดินก่อนนะครับ ปรับสภาพดิน บำรุงรากนะครับอันนี้เป็นอาหาร ที่เราจะให้ ต้นไม้ประดับของเราบำรุงราก กระชากใบกระชากดอกนะครับบำรุงต้นนะครับตัวนี้เลยนะครับ เราจะใส่ไม่เยอะนะครับลองไปก้นหลุมนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนิดหน่อยนะครับ อ่าใส่ได้นิดหน่อย ตัวนี้นะครับเป็นอาหารเสริม อาหารรองอาหารหลักนะครับได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ คนให้เข้ากันกับดินนะครับ และเราก็ ปลูก ไม้ประดับของเราลงไปเลย อาหารเสริมตัวนี้นะครับใช้ได้กับพืช ทุกชนิดนะครับเพื่อนๆต้นกล้วย ต้นมะละกอ ต้นพืชผักทุกอย่างครับใช้ได้หมดเลยครับเพื่อนๆครับ เขาจะช่วยเร่งดอก เร่งใบนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเติมดินนะครับ เติมดินเติมทราย นะครับปลูกลงไปเลยครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นไม้ประดับภายในรั้วบ้านของเรานะครับ อ่า อาหารเสริมตัวนี้จะช่วยเร่งดอก เร่งใบนะครับ ช่วยบำรุงต้น ที่สำคัญช่วยเร่งรากนะครับ เราก็เติมดินเติมทรายนะครับ ลงไป นะครับเพื่อนๆครับวิธีการปลูก ปักชำไม้ประดับในรั้วบ้านของเรานะครับ